ขายปลาปิ้ง เขาก็เลยไปวิ่งหาข้าวในตลาดมาให้เขาคงไม่เอาจากใครเขาเป็นคนในตลาดเนาะเขาก็ไปหามาให้ได้
นี่เลยเห็นไหมสังเกตตอนนี้มอเตอร์ทำงานแล้วนะคะ วิธีการเย็บบัตรต้องทำแบบนี้นะคะ
แกะปลาปิ้ง
ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด
รู้ไหมว่าแกแบบฟุบไปเนาะ
นี่เลย
ไอ้เจ้าของร้านก็ดีดีวิ่งหาโน่นหานี่ให้
มอเตอร์ทำงานแล้วนะคะ
หาให้กินนะพอเขารู้ว่าคนแก่เนาะรู้ไหมว่า เฮ้ยพาเพื่อนมาตาย
นวดกลับไปที่บ้านนวดแล้วตายเพื่อนตาย
เออแต่เราไม่ได้นวด
นี่เลยเห็นไหมสังเกตการเย็บผ้าต้องตัดนะคะ
วันนี้คนที่บ้านพี่ติ๋ว
ครับ
ตัดตรงนี้ตัดให้เรียบร้อย
บอกนวดให้เพื่อนนวดตรงนั้นนวดตรงนี้แล้วนวดไปนวดมาตายจ้อย
แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องเย็บ นะคะ
เพื่อนตายจบ
แล้วต้องเย็บให้ดีๆ แล้วสังเกตดีๆนะคะ
ครับอยู่ที่เนี่ยติดเลย
ใครชอบเย็บก็เย็บอันเดียวได้นะคะ ใครชอบเย็บเพิ่มเติมก็เย็บเพิ่มเติมได้นะคะแบบนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ เก่งมากเลยเว้ย วันนี้ถึงอะไรรู้ไหม
นี่เลยสังเกตมอเตอร์
คนนั้นเขาวิ่งดูแลทุกอย่าง
ทำงานแล้วนะคะ
ปลาที่เขาย่างขายพี่ตุ๋ยเหมาหมดเลย เอาไปแจกคนในหมู่บ้านกินด้วย แล้วก็เหมาข้าวเหนียวเข้ามาโอ้
เอาแล้วแม่เขาเป็นอะไร
นี่เลยให้ดูกันชัดนะคะ
แม่ก็ติดอะไรนะอะไรติดเชื้อเข้าไปในกระแสปัสสาวะ ต้องต่อท่อ
อะไรทำงานแล้วครับ
คือตอนนี้แกอยู่โรงพยาบาลแกไม่ได้อยู่บ้าน หรือออกมา
ก็ไปรับแกไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาล
คือแกนอนอยู่โรงพยาบาลตลอดหรือว่ามาอยู่บ้าน
นอนอยู่โรงพยาบาลแต่พอดีวันนั้น แกก็ต้องการไปถวายประตูโขงไง ทำไมไหลล่าไปคุยกับหลวงพ่อทำไมต้องถวายตอนนี้ กลัวพ่อตายก่อนแล้วไม่เห็น เสร็จแล้วตอนนี้
ไม่แม่น่ะนอนอยู่โรงพยาบาลตลอดหรือว่าอยู่โรงพยาบาลอยู่บ้านด้วย
นอนอยู่โรงพยาบาล2 วัน ก็ ยังไงเขาก็จะขอหมอ ขอออกมา ไปถวายประตูโขง
ให้ดูนะคะ เสียงอะไรครับ เสียงอะไรทำงานครับ
โอ้ยจะเล่าเรื่องไปถวายประตูโขง
ตอนนี้เสียงอะไรทำงานครับ
สี่นิ้วกำลังหาที่เอาเก็บก่อน
ระวังระวัง
เครื่องจักร
ว่าทำยังไงสี่นิ้วมันจะไปอยู่ตรงไหนมันถึงจะไปอยู่ได้ เสร็จแล้วทำไมรู้ไหมล่ะอัน เราก็ไปเยี่ยมแม่อยู่โรงพยาบาลหน้าตาแกก็ไม่นั่นนะแต่ว่าแกนอนให้น้ำเกลือนานจนแกปวดไปหมดตามตัวแกนะ
ตอนนี้อะไรทำงานแล้วครับ
ครับกำลังทำงานกับลูกมันไม่พอ
อะไรทำงาน มอเตอร์กับเครื่องจักรทำงานยังคะ
กำลังทำงานลูกกำลังทำงานอยู่
แล้วฝั่งนู้นคืออะไรคะ
อันตรงนี้อดิสวันโอเวอร์ลัก
ฝั่งนู้นมันคือเครื่องนะ
จากเหมือนกันลูกจาก overlock ลูก
จะโอเวอร์ลักมาสำหรับอะไรคะ
overlock cover ไงลูก
อันนี้ใช่ร้านเย็บผ้าหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ร้านเย็บผ้าลูกบ้าน
แต่ที่เรา
บ้านเย็บผ้าลูก ทำแล้วมันไม่หายไป4 นิ้วต้องให้มันหายไป4 นิ้วก่อน
แต่ถ้าเกิดข้างบนก็มีเครื่องเย็บผ้าไหมคะ
ข้างบนไม่มีหรอกลูกมีแต่ผ้ากองเต็มอยู่ เสร็จแล้วนะจะเล่าอะไรให้ฟังเดือน เสื้อผ้ากางเกงที่ใส่ไปชุดสีชมพูที่ไปจุดโพสครั้งแรก คนที่ไปด้วยนะ
จ้ะ
เขาบอกสวยจังเลยเขาอยากได้เย็บให้เขาหน่อยนะ ถ้าไม่รังเกียจเอาไปซักเอาเอง เขาบอกไม่เอา
ดูการเย็บผ้า
เขาเกรงใจไลล่าบอกเอาไปเถอะมันเต็มใจให้ ซักเอาเอง พี่ตุยนึกถึงไอ้นิด คนละนิดนะ อุ้ยเสื้อสวยจังเลยแล้วว่า
ไหนป้านิดกำลังเย็บผ้าอยู่ไหม
อ๋อพอนี้ก็เย็บผ้าอยู่โอ้ยเล่าถึงป้าแอลเนาะ
ป้านิด
เล่าถึงป้าแอล